ตอนนี้กำลังติดต่อเรือนะครับ
อยู่ตรง
สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่อุทยานลำน้ำน่านไหม
ศาลา
ครั้งแรกนะอุตรดิตถ์ อย่างนี้เดี๋ยวเราจะออกเรือไปที่แพกัน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะเห็น น้าๆเขาบอกว่าตอนนี้อุทยาน ปลากำลังเข้า ไม่รู้แพไหนที่เราจองไว้นะครับ มีหลายแพเหลือเกิน เดี๋ยวต้องมีเรือพาเข้าไปนะครับแต่ไม่รู้ว่าไกลหรือเปล่า เดี๋ยวกำลังเจ้าของเรือกำลังมา ค่าเรือ200 บาทนะ ค่าเรือ ที่จะไปแพคนละ200นะ โอเค ไป
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go.
ถ้าไม่นอนนะเราไม่ได้เตรียมมาให้ครับถ้านอนเราจะเอามาให้อยู่
อ๋อ มาแล้วครับ ถึงแล้ว ที่อยู่ของเราวันนี้ <laughs> โอ้แถวนี้ก็น่าอยู่เนาะ โอ้นี่เขามามัดไว้กลางน้ำนี้ด้วยเหรอ
ไม่ครับพี่มันเป็นเกาะใหญ่ครับตรงเนี้ย
เอ้าเหรอ
น้ำขึ้นมันท่วมเกาะไปครับเดี๋ยวน้ำลงก็เป็นเกาะเลย
อ๋อเป็นเกาะแบบนั้นนะ
ใช่ครับมันก็ลง
ว่ะเข้าท่า แพนี้เราก็ต้องมาเลื่อนตามน้ำใช่ไหม
ใช่ครับผมล็อกไว้กับตอข้างล่างเนี่ยครับ
นี่นะครับแพที่เราจะต้องมาตกวันนี้ ไปแล้ว เรือมาส่งไปแล้ว แพกลางน้ำเลย แพก็จะมีห้องน้ำให้นะ ถ้าลมมาแรงๆมันจะโยกยงยงยงเหรอ
ไม่โยกผูกสี่มุม
เหรอ อ๋อผูกสีเลยเหรอ
ไม่โยก
โอเค แพลุงจ๊อกนะครับสามารถโทรได้ เดี๋ยวลองตีดูก่อนถ้าปลากินดีเดี๋ยวผมโฆษณาให้ <laughs> แต่ปลากินไม่ดีก็ ตัดแพลุงจ๊อกไปได้เลย
ถึง
คือถ้าไม่ได้ในฝีมือไม่ถึงใช่ไหม ไม่ เหยื่อไม่ถึงฝีมือไม่ถึงนะมาครั้งแรกเนี่ย นะครับทุกแพที่เป็นตกปลาเขาจะอ่อยเหยื่อไว้ให้ แล้วก็สามารถ มาได้เลย ส่วนเหยื่อก็ ถามแพเขาได้เลยเขาอ่อยแบบไหน ส่วนมากจะอ่อยลำเนาะ
ลำข้าวโพด
ลำข้าวโพดอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเตรียมเบ็ดกันก่อนครับ นี่ มากันสองคนนะครับวันนี้สองนานะ นโรดนโรด <laughs> นโรดสวัสดีกล้องเลยครับ
ดีครับ
วันนี้มาลุยกันนโรดนะครับ เหยื่อเรา
ไปจุดเดียวกันหมดเลย
เราจะตีไม่ไกลนะครับตีออกไปประมาณ20 เมตร เนาะ เขาจะอ่อยไว้หน้าแพแบบนี้นะครับ บรรยากาศเช้าๆตอนนี้เดือน พฤศจิกายนนะครับถือว่ายัง อากาศยังไม่เย็นมาก ก็อยู่ได้สบายๆนะครับ จริงๆเขาไม่ทำแพแบบไปริมๆอย่างนี้ หลบแบบ เหมือนว่าหลบ
บางทีตรงนี้ไม่ใช่ช่องลมมัน
นี่เลยเหรอสองคันเนี่ย ที่วาง <laughs> ที่วางให้ด้วย เจ๋วเลย บางแพไม่มีนะอันนี้มีที่วางให้ แสดงว่าเป็นแพตกปลาโดยตรงเลยเนี่ย แต่ถ้าใครจะมานอนก็โอเคนะผมว่า มันโล่งดี ดูสวยดี มาเดี๋ยวเรามาอ่อยปลาดูกันนะครับ
นะครับ เอาเลี้ยงปลาครับ
เลี้ยงปลาก่อนลองดู โอ้ มาเลยเนี่ย นี่ขนาดยังไม่ได้ตกนะครับ มาแล้วเนี่ย มาแล้วเนี่ย เห็นไหม กล้องจุ่มน้ำไม่ได้นะครับหลายปีแล้ว โอ้ ดูดิดูดิ ดูดิ โอ้ถ้าตกไม่ได้นี่คือ <laughs> บอกเรือกลับมาเลยนะ โอ้โห แค่อ่อยนะปลาตะเพียนโคตรเยอะจริงเขื่อนนะครับ อันนี้เป็นเขื่อนดิน เขื่อนดินนะหน้าเขื่อนดิน ติดสิริกิติ์นะ ใช่ไหม
ใช่ท่าเรือเก่า
ท่าเรือเก่า
บ้านท่าเรือเก่า
<laughs> เมื่อกี้ตอดอยู่นะ แต่น่าจะโฉบไม่ติด โอ้ <laughs> มาถึงหายไปเลย โอ้ โอ้ทำตัวไม่ถูกไปเงี้ย <laughs> ดึงหายไปเลย โอ้มันดึงแบบวิวเลยอ่ะ เรียกขนาดนี้ เรียกมาขนาดนี้แล้ว จัดเลยครับพี่น้อง กี่เมตรพี่ เมื่อกี้มันพาหายไปเลยอ่ะ ถึงพื้นเลยเหรอพี่ เดี๋ยวเราตี ทุ่นประมาณ1 เมตรก่อน นี่ อันนี้มาเล่นปลาตะเพียนนะครับ <laughs> นี่หลอกล่อไป ไม่ไปไหนหรอก ปลาเขื่อน ได้ยินเสียงก็มาแล้ว โจนี่ครับหมอตะกับ <laughs> ตัวแรกของวัน เอายังไงพวกมึง ยังไง ลอยเหรอ นี่ อยู่ดิ <laughs> อยู่ดิ ปลาอะไรเนี่ยว้า <laughs> ปลาหมอ
นี่หมอบัตเตอร์นี่ หมอบัตเตอร์
สวยอ่ะ หมอบัตเตอร์สวยสวยสวย <laughs> ตัวแรกปลาตัวแรกของเขื่อน <laughs> มาหนึ่งตัวมาแล้วครับ โอ้
ขึ้นรอบแพเลย
ขึ้นรอบแพเลย แต่หน้าแพไม่เอา รู้กันไปเลย ว่ามันอยู่ที่คนหรืออยู่ที่เหยื่อ เฮ้ยบัตเตอร์อีกไหมเนี่ย โอ้ใส่ดี โอ้มาเรื่อยๆใส่ดีใส่ดี
สวยละ
โชว์ปลาหน่อยครับโอ้บัตเตอร์ใส่ดีๆนั่นเลย โอ้แต่ทุ่นนี้มันลอยแบบเคว้งมากเลยนะ
เปลี่ยนทุ่นนะเป้า
เปลี่ยนแบบสปิวด้วยเนาะ
ลมด้วย
ลม ไอ้ผมก็คิดว่ามันจะกินดุไงแต่กินดุแบบนี้มันมันกว่า แบบตีลงไปจมบิ้วจนบิ้วอะไรเงี้ย หมอบัตเตอร์จงมานะครับ
โยนอ่อยไว้สักก้อน มันเข้าอย่างนี้เลย
พี่ทำเหยื่อมาให้อย่างดี มา เหยื่อที่เราใช้นะครับไม่รู้เพราะผมไม่ได้ทำ <laughs> อันนี้เหยื่อที่เราใช้น้าๆเขาทำมานะ ไม่รู้เขาใช้อะไรมั้งไม่ได้ถามยังไม่ได้ถามเลย แต่น่าจะมีอะไรนะ มะพร้าวเนาะ ขนมปังมะพร้าวเหมยไหม ขนมปังมะพร้าวเหมย ลำอย่างนี้ ในประมาณนี้ เหยื่อปลาเก็ดเนาะเหยื่อปลาเก็ดทั่วไป ถามว่ามันก็กินได้หมดนะ อยู่ที่เขาอ่อยอะไรอ่อยลำถ้าอ่อยลำก็มีส่วนผสมของลำก็โอเคแล้ว มา เรารอปลาหมอกันก่อน อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ปั๊บ สวยงาม โอ้อย่างเงี้ยนั่งเพิ่นเลยเนี่ย
หน่อยมันหน่อย
อันนี้เดียวก็
เลยให้มันเข้าอยู่นานๆ
จุ๊บ เอากินแล้วพี่น่ะ หายไปเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไปแจกคัน
อ่อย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 อยู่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  อยู่อยู่ หมอไหมหมอไหม อยู่นะครับนะ
เฮ้ย
อุ้ยปานินเหรอ
สวิงเขาสวิงหน่อย
โอ้สวิงมีไหม เดี๋ยว อยู่ไหนละสวิงอะพี่
นี่
มีตัวดีตัวดีตัวดีตัวนี้ตัวดี
ของกล้องก็ตอบแล้ว
ไม่ไร
เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน เอา
เอารอดมาเลย
ของกล้องต่อแล้ว
เดี๋ยว
ไปเลย
หมอบัตเตอร์อู้ใหญ่ว่ะ
สวยเลยแหละลูกนี้
สวยเลยสวยเลย โอ้สวยเลย ไซส์นี้เลย โอ้ฝ่ามือเลยนี่ หมอบัตเตอร์มันเป็นปลาสปีชีส์อีเลียนเหมือนกันเนาะ
เนื้ออร่อยนะ
น่ะพี่ หัวทิ่ม พี่ดูคันผมด้วยนะ ตูดกระดกเลยนะ
เปิดเพลงอ่อนๆเนื้อได้
แต่สายมันตึงนะเข้าต่อซะมั้งเนี่ย เข้าต่อทำไมเนี่ย นั่นน่ะว่าแล้ว
อ๋อนี่เลยนะ
เนี่ยตอมันอยู่ตรงนี้เองพี่เขามัดตรงนี้เอง
ตอนที่เขามัดเนี่ย
เฮ้ยผมตีนู่น นะเข้าต่อเลยนะ อยู่เหรออยู่ โอ้ หลุด โอ้เมื่อกี้เหมือนปลาอยู่ มันน่าจะพันน่ะพันกอ เหมือนอยู่เมื่อกี้เนี่ย ตึกตึกตึกเลยปลาน่ะ โอ้เสียดายเสียดายเสียดาย มาแล้วหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อ๋อ นี่กินหัวทิ่มเลยครับตัวแรกมาแล้ว ใส่ดีไหมพี่ โอ้ตะกกตะกก
ตะกบมันนวลใจไม่รู้เนี่ย
เหมือนนวลจันทร์ นวลจันทร์นวลจันทร์ตะโอ้ตะกกตะกกสวยสวยสวย
สวย
โอเคตะกกใส่ดีเลยครับ มาแล้วหนึ่ง gripper วาง อ่ะโชว์ปลาหน่อยครับ โอ้ใสสวยเลยตัวแรกโอเคโอเคไปลุยยาวๆ
สวย
เสียงมันเท่ดีกว่าก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ห่วย โอ้ขึ้นอยู่นะ ขึ้นดีอยู่ แต่เพียงเรามาแล้ว ปลาที่เรารอคอย <laughs> แต่เพียงเรามาแล้วครับ ปากหน่อย นี่โอ้ใสดีเลยนะนี่ โอ้สวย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  ตะเพียนสวยตะเพียนสวย โอ้กระสูบอ่ะ
กระสูบเนี่ยกระสูบ
กระสูบเล่นน้ำอ่ะ การตกปลาหน้าดินคือ ต้องรอ อย่างเดียว ไม่เหนื่อยเหมือนตกสปิเหมือนตก เหยื่อปลอมนะ เหยื่อปลอมเราต้องหาแหล่งหาโม่งแล้วก็ต้องตีตลอด มันคนละฟิลนะพูดถึง หน้าดินก็แบบชิวๆรอปลาใหญ่ เหยื่อต้องแบบโอเคหน่อยหน้าดิน ช่วงนี้เป็น กลางเดือนพฤศจิกาเนาะมันก็จะแบบ
ยิงกันอีก
หนาว
4-5 วันนี่ก็
เย็น
อากาศหนาวมาแล้วเนี่ย
เย็นเย็นหน่อย ก็คือลมเย็นอะไม่ใช่ลมร้อน มันก็เลยทำให้แบบ ตกปลาเหมือนมาเที่ยวอะนั่งชิว ปลาดึงหัวทิ่มทีก็ตื่นเต้นที พักกินข้าวก่อนครับ เมนูเราวันนี้ โอ้เมนูง่ายๆนะข้าวป่ากินเมนูง่ายๆเลย พริกปลาร้า พริกตาแดง ข้าวเหนียว ร้อนๆเลยครับข้าวเหนียวเนี่ย ตากแดดร้อนๆเลย <laughs> อะไร คนตกปลาหิวข้าวจัง คนตกปลาส่วนมากไม่ค่อยหิวข้าวเนาะมัวแต่ตีปลา ไข่กับหมูทอด ต้องกินนะครับไม่กินเดี๋ยวจะเป็นลมเอ้ยมันจะมีมดเข้าอ่ะพี่ มดเข้านิดนึง
นี่ไง
สักปั้นสองปั้น หมูทอดหมูทอด เหมือนไม่ค่อยหิวหรอก แต่มันเหมือนต้องกินอะ วันนี้ถือว่า อากาศดีอยู่แต่ แดดร้อนมาก อันนี้น้ำพริกปลาร้า โอ้อร่อยพี่ อร่อยเลย ซื้อมาจากตลาด เซเดิลเนาะ ปุกละ20อร่อยเลย อร่อยกว่าตาแดง อันนี้แสดงร้องอยู่ในนี่นี่เนาะ ร้องอยู่ในท่อมันดังก้อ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 ง ถ้าตีเหยื่อไม่กินเดี๋ยวเอาไข่เจียวตี เผ็ดกำลังดีนะ อร่อยเลย เราจะตบท้ายด้วย ข้าวโพด ของดีต้องมีติดตัวนะครับ เสียเหงื่อในการตกปลา อาจจะช่วยคุณได้ ไม่ไหลนะ ถามว่าตกปลาแล้วร้อนไหมเหนื่อยไหมก็ร้อนครับแต่ก็มันเป็นความชอบนะ <laughs> แดดก็ยืนตีกันทั้งวันนะ
ปลายังอยู่
งั้นปล่อยหลุดปล่อยหลุด หลุดแล้วเอามา บัตเตอร์บัตเตอร์บัตเตอร์ เอาบัตเตอร์ไม่ใหญ่มาก ชุบโอ้โห กระใสดีอยู่ อ่ะ
กองเขาแหละ
ไซส์ คล้ายๆเดิม
เล็กลงเล็กลง
<laughs> ตัวใหญ่หายไปไหนเนี่ย โอ้แต่ไซส์นี้ก็ ทอดอร่อยอยู่นะ
อร่อย
เผาเนาะ
เผาก็ได้เผาต้องตัวใหญ่อะ
ต้องตัวใหญ่เนาะเผาเนาะ
นั่นแหละเผา
น่าจะมันดีว่ะปลาเขื่อนเนี่ย มา เก็บแต้มเรื่อยๆครับ
ขึ้นมาเดี๋ยวติด นะ
โอ้ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ <laughs> โอ้ใช้ได้ใช้ได้โอ้โหกินหายเหมือนกันเนี่ย กินห่างหน่อยแต่ก็กิน กินห่างอยู่ครับแต่ก็กินไม่ใช่ไม่กิน โอ้นานเหมือนกันเนาะกินเนี่ย กินซอกข้างคอเลยอ่ะ เอ้า เข้าลึกอีก มา ตัวใหญ่ไปไหนเนี่ยเหลือตัวแค่นี้เหรอ
ครึ่งแล้วของตอนนั้น
หายไปครึ่งนึงนะตัว เมื่อเช้ายิ่งใหญ่กว่านี้อยู่นะ นี่หายไปครึ่งเลย ปลาอะไรครับ
มา
ปลาอะไรครับ ตุ๊กตุ๊กอย่างเงี้ยเนี่ยเหมื
สวยสวย
อนบัตเตอร์ว่ะพี่
ใหญ่เลย
ตุ๊กตุ๊กอย่างนี้เหมือนบัตเตอร์โอ้บัตเตอร์ใหญ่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  บัตเตอร์ใหญ่ บัตเตอร์ใหญ่มันตอดตุ๊กตุ๊กอยู่
ปล่อยมันปล่อยมัน อย่าฝืนเดี๋ยวขาด
ไม่ฝืนไม่ฝืน ไม่รีบ ผมไม่ได้รีบ ชัว บัตเตอร์ใหญ่โอ้สายใหญ่ขึ้นเลยนะ
ใหญ่ขึ้นไหม
สายใหญ่ขึ้นนะเนี่ย
ต้องแบบนี้
โอ้สปิวว่ะได้เรื่องว่ะ ว่ามันกินเนี่ยเมื่อกี้ลมไง อ่ะขอเข้าลมหน่อย โอ้ไซส์ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น บัตเตอร์ใหญ่ ราคาดีไหมบัตเตอร์โอ้ ไซส์ดีนะพี่ โอ้ พอๆกับปลานิล2 ตัวโลได้ไหมผมว่าเนี่ย
เนี่ย เกินครึ่งโลเนี่ย
ใช่ไหม โอ้บัตเตอร์นะครับ บัตเตอร์นะ ไม่ใช่อะไรเลยเนี่ย อ๋อบัตเตอร์ครับ โอ้เอาเรื่องเอาเรื่องมาบัตเตอร์เอาเรื่อง ใส่ดีมาก ตีไม่ไกลเนาะพี่ตีลองนู่นใช่ไหม ตีไม่ไกล
นี่ตีไปทุ่นหมดแล้วนะ อยู่ที่ทุ่นหมดอะ
ติดตุ้นหมดแล้วใช่ไหม งั้นผมลองตีใกล้ดู เดี๋ยวมันเข้าใกล้ๆเนี่ย มันตัวหัว ความลึกล่ะ น้ำลึกประมาณ ให้เดานะ6 หรือ 7 เมตร ต้องมีแน่นอนต้องมีแน่นอน โอ้กินอย่างนี้หน่อยเจ้ เบาทางเรา อ๋อนึกว่าเบา มา
ใหญ่เว้ย
นะ ใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่
ใหญ่ดีนะตะกกตะกกใส่ดี ตะกกใส่ดี โอ้กินห่างตัวจัดเลย เดี๋ยวแป๊บ
ใส่ก็เท่าตัวเมื่อเช้า
เท่ากันนะ พอๆกันนะ อ่ะพี่จับนะ มาโชว์ปลาหน่อยครับโอ้โห
ห่างตัวมากเลยวันนี้
แต่ ห่างตัวนะแต่ก็มีตัวอยู่โอเคโอเค ไซส์เท่าไหร่นะ
ครึ่งโลได้ไหม
ครึ่งโลเหรอ กระโดงมันสวยจริงๆเนาะตะกุก อ่ะ มา ลองเหยื่อแบบเนียนนุ่มเลยครับ เนียนนุ่ม หอมหอม ชึก นิ่มๆ ช่วงเย็นก็จะแดดส่องๆเลยนะครับ <laughs> ต้องมาหลบข้างใน จะสุดแพอยู่แล้ว <laughs> แดด โอ้แดดฤดูหนาวมันจะลงฝั่งนี้พอดีนะ โอเคครับวันนี้ก็5 โมงเย็นละเดี๋ยวจะกลับกันละเดี๋ยวมาดูปลารวมวันนี้กันนะ ถามว่ามันกินดีไหมวันนี้ ห่างตัวมากนะครับ อากาศเริ่มหนาว กว่าปกติละ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นละ5 โมงเย็นเนาะ5 โมงเย็นเริ่มเย็นละ เดี๋ยวดูปลากันครับ ปลาวันนี้นะครับ หมอบัตเตอร์นะผมชอบหมอบัตเตอร์ ใหญ่มาก ได้หมอบัตเตอร์มาไซส์ใหญ่เลยนะไซส์ใหญ่ๆเลย4 ตัว ไซส์ใหญ่เลย4 ตัวแล้วก็ไซส์เล็กประมาณ5 ตัว แล้วก็ปลาตะโกก
อันนี้ของใหญ่สุด
ตะโกก <laughs> มีนี่ด้วยเหรอ <laughs> ปลาตะโกก2 ตัวไซส์ประมาณครึ่งโล พอได้ไหมปลาก็โอเคนะเหมือนได้มาพักผ่อนครับมาแพก็ เขาคิดคนละ200เขาคิดคนละ200เหมือนมาพักผ่อน นะครับเพราะว่ามัน นั่งชิวๆสบายๆเหมือนแพส่วนตัว แต่น่าจะกินดีกว่านี้นะเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนานาเขามาแล้วเขาก็โทรบอกว่า แพมันกิน แต่ตอนนั้นน่าจะยังไม่หนาวขนาดนี้แต่ตอนนี้นี่5 โมงหนาวแล้ว โอเค คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวเดินเก็บของแล้วก็เดินทางกลับละ ค่ำๆเนาะ ตอนนี้5 โมงเย็น อยู่ดีมาก ไปกลับกันแล้วครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.